สบายดีพูนน้องทรายกัปตันเนาะเอาแล้วกับงัวเพิ่น <laughs> จัดไปจัดไป
ดีใจแฮะ
เออ
เอางัวแน่มาแถมแล้ว
<laughs> งัวเนี่ยไปแถบ
ดีใจครับ
ดีใจแฮง
ดีใจเต้นน้ำมันแม่
เดี๋ยวใช่แหละเดี๋ยวไปเอาเจ้ยเขากี้มาป่ะเนี่ยเดี๋ยวทีมงาน
จอยมันนะแม่นี่ สลองน้ำ
สลอง มือนี้เอาบอบอก่อนเพิ่นว่า
ดีใจแฮะ
ความดีใจพี่น้องนี่
<laughs> ดีใจหลาย
ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะ นี่มาเพื่อนของเราเด้อพี่น้องเด้อ
ดีใจหลายพี่น้อง คลิปสองเขาก็จะไปสัมภาษณ์เอาไอ้
หัวหัวอยู่อ่ะ
ผัววางน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ผู้พาทพอไปหาเนาะพี่น้องเนาะ
งัวแน่มันแถม หาไปบอก
โอ้ ผู้เจ้าก็คือมาแปลกแท้มือนี่สิว่าได้งัวนะ
มาเชื่อนะ
มันโหลดได้แล้ว
ฮะ
มันโหลดได้เลยเห็ดให้แน่
โลแล้วแล้วบ่นี่
อืมแล้วติยังขนาดมันยังโหลดอยู่นี่
มาไปซื้อให้มั้ย
เต้นสนามนะ เต้นสนามนะ
เออน้องไส้บ่าวกัปตันเห็นแล้วนะ มาเป็นมือกล้องให้บ่าวกัปตันถ่ายพี่น้อง เฮ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยโอ้
ดีใจอัน
โอ้
เอาไป
มึงก็ว่าอันนั้นที่
ดีใจหลาย
อันดีใจอันไปสิบโตมาได้สิบเอ็ดโต
เออดีใจนะมันแถมตัวนี้
ดีใจ
หลังจากที่มัน หายไปลายมือมันออกแม่แพ้ลูก
นี่ตัวแถมพี่น้อง
เจ้างัวเขาเองกับเจ้าเนาะ
สบายดีพี่น้องมื้อนี้กัปตันก็ขอบอกขอบใจหลายเนาะ และเห็นแล้วงัวกะ
เอาไหม
กะ และมาสิบเอ็ดโตเนาะพี่น้องก็มีงัวเถิกไอ้มันแบบว่ามันติด
ติดสาว
ติดมานำติดสาวมานำ
อืม
ติดสาว
งัวแม่ของกัปตันเนาะ
นี่บอออกดอกมันออกดอก
ก็บ่ได้แบบว่าเจตนาไล่มาเนาะพี่น้องเนาะก็ มันติดมาเฮาไล่ออกมันก็มาคือเก่าก็มันงัวเถิกมันติดมา ขอบอกขอบใจ เอฟ ซี แล้วก็ ขอบอกขอบใจหมู่เพื่อนอ้ายเอ้ยน้องที่คอยให้กำลังใจกัปตันเนาะแล้วก็ไปหางัวซอยกัปตันเนาะคนที่ คนที่ร่วมทุกข์ ไอ้ยากลำบากนำกันแบบไปหาเดินป่าก็เออก็ขอบใจหลายแล้วก็ นี่แหละไอ้ตอนทุกข์ตอนยากก็บ่มีผู้ใดมาซอยเฮาเนาะก็มีแต่พี่น้อง หมู่เพื่อนเฮาที่มาซอยเฮาเนาะ ก็แบบยามทุกข์ยามยากก็มีแต่พี่น้องแหละพี่น้องที่มาซอย
โอ้ยว่าแบบนั้นน้ำตาสิไหลเลย น้ำตาที่ไหลเด้อ
ก็ขอขอบอกขอบใจหลายเนาะ
เออ อืม
ก็ดีใจเนาะหมู่เพื่อนมีหมู่หมู่คู่ที่ดีแล้วก็ญาติพี่น้องที่ดีนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
พ่อไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ก็เป็นคำเว้าคำเว้าจากใจบ่าวกัปตันเนาะอ่าเฮาก็เต็มใจเนาะก็จากใจเฮาที่ไปซอยบ่าวกัปตันเนาะ
ผู้เปิดไอ้เพลงไอ้สลองงัวกับสลองเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
นะโอเคพี่น้อง เดี๋ยวเมื่อฮอดไอ้มื้อเฮากินแบบหาญาติพี่น้องมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมาอยู่กินนำเฮาจังสิได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเทินดีใจแห้งพี่น้องเอ้ยหลังจากไอ้ หลังจากมาแต่ สมงัวเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มา เบิ่งห่านเฮาก่อน โอ้ดีอกดีใจหลายบาดนี้ คือสิมีเหือมีแห้งไงเทปูนเลยแหละบาดนี้นะ อ่า มีเหือมีแห้งเทปูนเลยแหละบาดนี้นะ โอ้ยบาดนี้ มีงัวไปแต่งเมียแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เห็นแล้วงัวกะ มีจิตใจเหตุเวียกเหตุการณ์เหตุงานแหละบาดนี้ตะกี้มีแต่ไปหางัว บาดนี้ก็สิได้ผสมปูนเทพื้นห่านต่อแล้วพี่บาดนี้ ฮะ เหิงสั่งไอ้ดำดีคือซอยมาเนาะทั้งนะ อืม เบิ่งเพิ่นก่อน โอ้ยจะแม่นเด็กน้อยเรียนกองทรายหมุนอุ้ยปุ้ยเบิ่งบ่ได้เลยบาดนี่ ไอ้ดำไอ้โป๊ะไอ้แน่นะหัวเสานะไอ้ดำ หัวเสานะโป๊ะไอ้แน่เด้อจักบาทนะ หัวเสานะเออนั่นละ มันคือว่ากเอง <laughs> มีแต่อ้ายๆน้องๆกันแล้วเพิ่นมาเฮ็ดให้มาสาบให้กัน พี่น้องเลย คนกันเองหากันเอง จ้างเพิ่นก็บ่แพงดอกพี่น้องเลย หาอ้ายน้องมาสาบให้มาเฮ็ดให้ เทพื้นนี่ก็หาญาติพี่น้องมาเทซอยคือเก่า ผัวป้าว่าเฒ่าดูเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ เขาบ่าวเทินบ่าวรัดนี่แหละเห็นงัวแล้วก็สิได้ เทพื้นเฮ็ดสาดประสานงานต่อแล้วพี่น้อง ห้องน้ำก็สิให้เพิ่นสาบให้อีก กัปตันสั่งว่าสาบไปตามไอ้แผงเลยว่าอ้ายว่าบ่ต้องสอกับมันว่ะ อ่า บ่ต้องจับเหลี่ยมจับระดับดอกว่ะ แผงมันเป็นอะไรก็สาบไปตามแผงมันโลด
บาย
อ่า โอ้ตัวนี้มันมีเหล็กแล้วมันแตกเนาะ
เออ
เออมันบาง
มันก็ธรรมดาแล้วบ่จับเล็กนี่
เออมันบ่จับเหล็ก มันยังเปียกอยู่เนาะอ้าย
มันได้ยังคอยเติมไปเรื่อย
อ่า มันยังเปียกอยู่
คันระบบนี่นี่ ลงฟองแตกเลย
เออ
แตกไอ้เกี่ยว เติมไปเรื่อยมันบ่เต็ม
อืม
แตกน้ำ
ทางหลังสาบ <coughs> สาบแล้วเป็นทีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยทางหลัง โอ้ ก็เฟืองอัดเฮาหมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องเอ้ยกองไว้ทางหลัง <laughs> เพิ่นยกออกมา หมุนอุ้ยปุ้ยคักปานหยัง โอ้ดีอกดีใจหลายพี่น้องเอ้ยเห็นงัวมื้อนี้ ดีใจแฮง มีจิตใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานต่อไปแหละบาดนี้ สานต่อพี่น้องเอ้ย เทปูนผสมเทพื้น เฮ็ดเวียกสานต่อไปคือเก่า
เนี่ยเบี้ย จนบ่ได้ยิบผ้ายิบแพร หัวเสียหากะเฮ็ด
หืมป้าเมากินข้าวกับหยังเด้บาดนี้
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ กินข้าวกับป่นเขียด
ยังส่งแตกเป้าบ่เดี๋ยวนี้
อ้วนไปจักแล้วเฮ้ย
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งแตกเป้าตัวหนึ่งแตก
อืม
อาจารย์นัดส่งแตกเป้าเพิ่นว่า สงสัยหำใหญ่เกินเลยมั้งแนวนี้ <laughs> อีหลีได้ส่งเฮากับหมักแตก ส่งแพร่อันนี้นะ
มันตึง
มันตึง หมักแตกเป้าแตกก้นนะ
หนักบ่
จานนัด
ลูกลูกมัน แต่นายอย่างนี้ลูก
กินข้าวป่นกบพี่น้องเอ้ยป้าเมาเพิ่น
แอน ลูกกบเราเนี่ย ยายได้เป็นอาจารย์สอนอยู่นี่ อาจารย์สอนอยู่มัธยมนี่
เบิ่งน้องบอสก่อน เบิ่งน้องบอสก่อนพี่น้องเอ้ย
น้องบอสน้องบอล
บอส
บอส
อืม
กูหลอกบอลได้
บ่
สบายดีพี่น้อง
สื่อเจอมราสื่อบอลบ่เอา
ใส่
บอลเจบอล
เจบอลสบายดีพี่น้องสุขุสุขุน มายามน้องบอสหน่อย
น้องบอสน้องบอส บอสไปกับ
บอส
อืม บอสไปกับกัปตันมันก็แหลมแล้วเจ้ามีแต่หน้าใหญ่ๆมีแต่คุ้มทีมเด้สื่อนะ
บอสเป็นหัวหน้าเด้
เออ
บอสคะ กูมากวนมันอยู่หน้าบลูกนี่นะ ห้าม แถมกระเหี่ยวกับเปียกเป็นเป็ดนี่นะ หายใจได้
หาย
ตื่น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 
วันนี้มันตีงแล้วมันอยาก
หายอยู่หายอยู่กะกะได้คันตื่นมา
มันไห้นะฮะมันเปียก
เออ
มาไปถ่ายมาออกมันก็อยากมันที่มันมันไห้แล้วมันอยาก
มันหายในปอดมันจังไง ก็คือจกดากมัน ห้ำ ห้ำ ลูกเทิน ห้ำโอ้ยยกกดกระรับเสยอยู่
ไม่เฒ่าว่าปลูกเอาหลาน
จังหน่อยสิให้เพิ่นเอา
เออ
จังหน่อยสิให้เพิ่นเอาให้มันตื่น
ไม่จีนน่ะ มันน่ะเฮ็ดได้กับบ่ตื่นพี่น้องขนาดน่ะ รับเสยอยู่ ห้ำ ห้ำ โอ้ย มามึงเลย ขี้หูขี้ตานะ
มันเจ็บตาข้างหนึ่ง
มันมีขี้อยู่เลยน่าจะเกิด
ป้าเมาว่าสิเขียนขี้อยู่ให้มือได้ก็บ่ได้เขียนมันยังบ่มีเวลาอยู่ซั่น
ยังเป็นบ้าน้ำงัว
เออ เป็นบ้านำหางัวหาหม้อ
เช้านี้ได้ยินข่าวว่างัวว่าต้มต้มหมอสีต้มเขียดป่น บ่ได้ใส่เขายังต้มแต่น้ำไว้บวบ
เหยียดแข่งนะครับเหยียดแข่ง
หืม เสียงแหกเลยเออ
รับต่อ โอ้
เลี้ยงง่ายเลี้ยงดีแต่ได้นะ เฮาพันธุ์มันใหญ่ไว้ไว้
เคยได้ลูกฮู้
ลูกบ่ขี้ไห้มันไห้แต่ตอนมันหิว
มันหายตอนมันหิว
อืม
นี่เห็นไหมนี่ อันนี้
อีบูมอีบ้าฮู้เบิด
เบิร์ด นี่ปกนี่
บักบอสกับฮู้คือกัน
อืมหาวนอนง่าไป เออ
ขี้ข้านขนาดน้ำมึงเนาะ หาวงะพลับต่อ
โอเคพี่น้องมาฮอดสำนี้ก็สิปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี
สวัสดีพี่น้อง